สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องเอกนามคล้ายกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของเอกนามเนี่ยเราได้เรียนกันไปแล้วนะคะในคลิปที่แล้วเนาะเราก็จะพาดูไปแล้วว่าอะไรที่มันเรียกว่าเอกนามแล้วก็อะไรที่เรียก ว่ามันไม่ใช่เอกนามนะคะ ทีนี้เอกนามคล้ายคืออะไร คือในส่วนของแบบฝึกหัดบางข้อนะของแบบฝึกหัดที่ 1.1 เนี่ยใบงานที่ 1.1 อ่ะมันก็จะมีในการที่เราจะต้องรวมพจน์ถูกไหมคะของเอกนามอ่ะคือ ครูได้พูดไปแล้วนิดนึงว่ามันสามารถรวมพจน์กันได้ เพราะว่ามันคือเอกนามที่คล้ายกัน เราก็เลยสามารถนำสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขข้างหน้าค่ะมาบวกลบกันได้เนาะทีนี้เรามาดูหลักเกณฑ์ของการพิจารณาว่าอันไหนเป็นเอกนามคล้าย อันไหนไม่ใช่เอกนามคล้ายนะคะ เอกนามคล้ายเนี่ยมันคือเอกนาม2เอกนามใด ๆ ซึ่งมันจะเป็นเอกนามคล้ายกันได้ก็ต่อเมื่อ 1 เอกนามทั้งสองมีชุดตัวแปรเดียวกัน นะคะ 2 คือเลขชี้กำลังของตัวแปรในแต่ละตัวของเอกนามแต่ละตัวเลยนะคะ ทุกตัวเลยนะคะ จะต้องเท่ากัน เช่น ตัวอย่างของเอกนามที่คล้ายกัน เช่น 3x กำลัง 2y มันคล้ายกับ 5y x กำลัง 2 ตัวนี้ค่ะ คือมันจะเขียนอยู่ในรูปการคูณกันหมด เพราะฉะนั้น การคูณกันแน่นอนมันมีสมบัติการอะไรคะ การสลับที่ เพราะฉะนั้นเราจะเขียน x กำลัง 2 คูณกับ y หรือเราจะเขียนเป็น y ขึ้นก่อนนะ คูณกับ x กำลัง 2 ก็ได้ แต่ให้ดูตรงไหนคะ ดูตรงซ้ำไม่ใช่ซ้ำประสิทธิ์สิ ดูตรงดีกรีค่ะ หรือว่าเลขชี้กำลัง ดูตรงเลขชี้กำลังนะคะ ของตัวแปร เนี่ย x ก็ยกกำลัง 2 y เป็นกำลังอะไรคะ y เป็นกำลัง 1 โอเค เท่ากันหมดเลย ตรงกันหมดเลย เราก็เลยบอกว่ามันคือเอกนามที่คล้ายกัน ต่อไปค่ะ 4ab กำลัง 3 คล้ายกับ 1.5ab กำลัง 3a กำลัง 3 b อันนี้คล้ายกันไหม อันนี้ไม่น่าคล้ายแล้วนะ คุณครูอาจจะเขียนผิดค่ะ อันนี้ไม่คล้ายนะคะ เพราะว่าอะไรคะ b กำลัง 3 แต่อันนี้ a มันยกกำลัง 3 ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่คล้ายกัน ต่อไปลบ 4mn คล้ายกับ 5nm อันนี้ m ก็กำลัง 1 n ก็กำลัง 1 โอเค ทั้งสองตัวกำลัง 1 หมดเลย ผ่านค่ะ เป็นเอกนามที่คล้ายกัน เราต่อไปเรามาดูเอกนามที่มันไม่คล้ายกันกันบ้างเนาะ ค่ะ ตัวอย่างเอกนามที่ไม่คล้ายนะคะ เช่น ตัวนี้ค่ะลบ 7x ไม่คล้ายกับลบ 7y เพราะอะไรนักเรียนดูสิ เราจะเห็นว่าตัวแปรเป็นไงคะนี่คนละตัวเลย นะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ใช่เอกนามคล้ายต่อไป 3x กำลัง 2y ไม่คล้ายกับ 3x y กำลัง 2เพราะนี่ค่ะอันนี้ x กำลัง 2แต่อันนี้ x กำลัง 1อันนี้เป็น y กำลัง 1แต่อันนี้เป็น y กำลัง 2เพราะฉะนั้นอันเนี้ย เลขชี้กำลังเนี่ยของตัวแปรแต่ละตัวไม่เท่ากันก็เลยเป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกันต่อไปนะคะ 3m กำลัง 2n ไม่คล้ายกับ 5m กำลัง 2nt เพราะ ตัวเนี้ยมี t ด้วยอะ แต่ตัวเนี้ยไม่มีเพราะฉะนั้นชุดตัวแปรก็ไม่ได้เหมือนกันหมดก็เลยไม่ใช่เอกนามที่คล้ายกันนะคะ นั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อสังเกตนะคะที่เราจะสังเกตเอกนามคล้าย1คืออะไรลูก1เอกนามทั้งสองต้องมีตัวแปรชุดเดียวกัน2เลขชี้กำลังของตัวแปรชุดเดียวกันในแต่ละเอกนามเนี่ยต้องเท่ากัน นะคะเรามาดู 6x กับลบ 9x เป็นไงคะ 6x กับลบ 9x เป็นเอกนามที่คล้ายกันแน่นอนเพราะว่าเป็น x กำลัง1เหมือนกันทั้งคู่ต่อไปลบ 2b กำลัง2กับ 9b กำลัง2ตัวเนี้ยสัมประสิทธิ์ไม่เท่ากันก็จริงแต่ ตัวแปรเป็นไงคะเป็น b เหมือนกันและ เลขชี้กำลังของตัวแปรก็ยังเป็น2เหมือนกันด้วยเป็นเอกนามคล้ายกัน แต่ตัวสุดท้ายเป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกันค่ะเพราะว่า 2x ตัวเนี้ย x มันยกกำลังอะไรลูก x มันยกกำลัง1ค่ะ แต่ตัวเนี้ย x มันยกกำลัง2ค่ะ y ยิ่งแล้วใหญ่เลย y ตัวนี้เป็น y กำลัง3ค่ะตัวนี้เป็น y กำลัง2เพราะฉะนั้นถึงจะเป็นตัวแปร x y เหมือนกันแต่ว่าเลขชี้กำลังของตัวแปรในแต่ละตัวมันไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือไม่ใช่เอกนามที่คล้ายกันนั่นเอง เราลองมาพิจารณาดู อันนี้เขาบอกว่าให้จากตารางนะคะก็จะมีให้พิจารณาว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกันหรือไม่คล้ายกันถ้าเกิดสมมติว่าคล้ายกันเนี่ยลองเอามาบวกกันสิหรือลองเอามาลบกันสิเวลาที่เราจะบวกหรือลบนะคะอันนี้ เราจะใช้เดี๋ยวเราจะไปเรียน ลึกๆอีก ในหัวข้อถัดไปนะคะตัวนี้เราจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการบวกลบก็คือ1พิจารณาก่อนว่าคล้ายหรือไม่คล้ายถ้าเกิดคล้ายกันหนูบวกลบกันได้ ถ้าไม่คล้ายกันให้ เวลาสั่งบวกให้เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกหรือเวลาสั่งลบให้เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบทำได้เท่านี้ค่ะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ต่อแล้ว นะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่1 x กับลบ x ตัวนี้เป็นเอกนามที่คล้ายกันเพราะว่า เราจะเห็นว่ามันตัวแปร x เหมือนกัน ถ้าเกิดบวกกันให้นำสัมประสิทธิ์สปสคือสัมประสิทธิ์ มา บวกกัน ได้เลย นะคะแต่ถ้าเกิดลบกันก็เหมือนกันค่ะ ก็จะนำสปส สัมประสิทธิ์นะ มาลบกัน ได้เลยเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เอกนามคล้ายเนี่ยก็อย่างที่คุณครูบอกคือเขียนเชื่อมได้แค่นั้นโดยใช้เครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบโอเคนะ เรามาลองทำกันเลยข้อ3ลบ 2u กับ 3u ตัวเนี้ย เนี่ยค่ะตัวแปรเป็น u และยกกำลังหนึ่งเป็นเอกนามคล้าย ผลบวก เอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันตัวนี้คืออะไรลูกมันคือ ลบ 2u บวกกับอะไรคะ 3u มันก็คือ2บวก3อ่ะ คูณด้วย u เนี่ยลูก ก็จะได้ 5u นะคะ คุณครูจะ เขียน 5u เลย อันนี้ได้ อ๋อลบ 2u บวกกับ 3u ไม่ใช่ได้ 5u อันนี้ก็คือลบ2บวก3ลบ2บวก3ได้อะไรได้1เพราะฉะนั้นอันนี้ได้ u เดียว ถ้าเกิดลบค่ะให้เอาตัวแรกเป็นตัวตั้ง ลบ 2u ลบกับ 3u เพราะฉะนั้นลบ2ลบ3ได้ลบ5ค่ะ แล้วก็ตัวแปรเป็น u นะคะตัวนี้ x y z กับ x y z ตัวแปรชุดเดียวกันค่ะอันนี้มีข้างหน้าคือ1นะคะเพราะฉะนั้นเป็นเอกนามที่คล้ายกันค่ะ เอามาบวกกันก็คือได้ x y z บวกกับ x y z นะคะเพราะฉะนั้นผลบวกก็คือข้างหน้าเนี่ยเป็น1กับ1เนาะที่ครูเขียน1กับ1ก็เป็น2ได้2 x y z เวลาลบกันค่ะก็จะได้ x y z ลบกับ x y z ข้างหน้าเป็น1 1ลบ1ก็ได้0เพราะฉะนั้นได้0 x y z ก็คืออะไรคือ0นะคะ ต่อไปอันนี้ค่ะ เราพิจารณาดูนะคะเราจะเห็นได้ว่าแค่ x เนี่ยอันนี้เป็นกำลัง3นี้เป็นกำลัง2เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ เป็นเอกนามไม่คล้ายค่ะ เวลาบวกลบก็เขียนได้แค่ถ้าเป็นบวกก็คือ3ลบ 3x กำลัง 3y กำลัง2บวกกับ ลบ3 x กำลัง2 y กำลัง3เขียนได้แค่นี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลบ3 x กำลัง3 y กำลัง2ลบกับลบ 3x กำลัง2 y กำลัง3ได้แค่นี้จบแล้ว นะคะต่อไป ข้อ7ก็เหมือนกันค่ะตัวแปรก็คนละตัวอันนี้เป็น u อันนี้ v เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เอกนามคล้าย นะคะผลบวกก็คือได้ 3u บวกกับ 4v ตัวนี้ก็ได้ 3u ลบกับ 4v แค่นี้ นะคะตัวนี้เป็น a ยกกำลังสองทั้ง2ตัวเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเอกนามที่คล้ายกันค่ะ หนูก็เอามาบวกกันได้เลยอันนี้ก็จะได้ลบ a กำลังสองลบคือลบ1นะคะลบ 1a กำลังสอง บวกกับ ลบ 2a กำลังสองลบ1บวกลบ2ได้ลบ3ค่ะเป็นลบ 3a กำลังสองตัวนี้ก็ผลลบก็จะกลายเป็นลบ1อ่ะ ครูเขียนมี1ด้วยเนาะจะได้ดูง่ายๆลบ 1a กำลังสองลบกับลบ 2a กำลังสองลบลบเป็นไรลูก ตัวนี้ค่ะลบลบเป็นบวกนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็นลบ1บวก2ลบ1บวก2ก็ได้1 1a กำลังสองหรือเราจะเขียนแค่ a กำลังสองก็ได้ นะคะต่อไปอันนี้เป็นตัวหนึ่งเป็น x ตัวหนึ่งเป็น y ซึ่งมันเป็นไงลูก ไม่ใช่เอกนามคล้ายอยู่แล้วก็เขียนได้แค่ x กำลัง3บวก y กำลัง3แล้วก็ x กำลัง3ลบ y กำลัง3เท่านั้นค่ะ ต่อไปค่ะตัวนี้เป็น x กำลัง1นะ แต่ตัวนี้เป็น x กำลัง3เป็นไงลูก ไม่ใช่เอกนามที่คล้ายกันก็ผลบวกก็คือ x y กำลัง2 z กำลัง3บวกกับ x กำลัง3 y กำลัง2 z นะคะผลลบก็เป็น x y กำลัง2 z กำลัง3ลบ x กำลัง3 y กำลัง2 z นั่นเองนะคะต่อไปค่ะตัวนี้นะคะตัวแปรเป็น y ยกกำลัง5เหมือนกันเลย เป็นเอกนามที่คล้ายกัน นะคะสามารถบวกลบกันได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะผลบวกก็ได้ลบ20 y กำลัง3บวกกับ ลบ3 y กำลัง5โอ้ขอโทษค่ะ y กำลัง5นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้ลบ20บวกกับลบ3ก็ได้ ลบ23 y กำลัง5ต่อไปผลลบค่ะก็จะได้ลบ20 y กำลัง5ลบกับลบ3 y กำลัง5เกิดอะไรขึ้น เจออีกแล้วลบลบเป็นบวกค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็นลบ20บวก3ก็ได้ลบ17ค่ะ y กำลัง5นั่นเอง ข้อสุดท้ายนะคะตัวนี้เป็น w ยกกำลัง2ทั้งคู่เป็นเอกนามคล้ายค่ะ ผลบวกได้ลบ7 w กำลัง2บวก2 w กำลัง2ได้เป็นลบ7บวก2ได้ลบ5 w กำลัง2ผลลบได้ลบ7 w กำลัง2ลบกับ 2 w กำลัง2เพราะฉะนั้นลบ7ลบ2ได้ลบ9 w กำลัง2นะคะอันนี้ก็ลองทำดูเนาะคือการบวกและการลบเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงในเรื่องถัดไปนะคะแต่อันนี้ให้พอเห็นคร่าวๆก่อนว่า เอกนามคล้ายเนี่ยมันนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนค่ะสวัสดีค่ะ